เฮ้ยโอ้โหทำไมกูไม่ได้อยู่ทีมนี้แก
วันนี้เราจะมาเล่น PB นะครับ
มาถึงก็ซัดกระหน่ำกันเลย
แน่นอน
สามศูนย์ไปแล้ว
จัดหนักอยู่แล้ว ไม่เห็นใครวิ่งตามมา
แบ่งมั่งสิแบ่งมั่งสิ
โอ้ยพารา อ่าเฮ้ยแทนแทนวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เออเฮ้ยเทพตังเทพตังเหรอเทพตังเทพตังไม่ได้คิวผมหรอก
มึงจะโหดไปแล้ว
โหเกรียน
นี่ครับตาย
ไอ้ภูมิชั้นล่างหนึ่ง กำลังขึ้นไปกูจัดการเอง
ทันเราเหรอ่ะ
กูไปทางนู้นเอง
เออ กำลังขึ้นไปน่าจะตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณชั้นสาม ขึ้นไปแล้ว ตามไม่ทันแล้ววะ
สามสามข้างนอกใช่ไหม นั่นอย่ามาแล้ว
ไม่มีเหรอเออ
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ย พี บี ไอ ซี เฮ้ย
เก็บได้เหรอ
เก็บไม่ได้
<laughs> ไอ้เหี้ย
เอ้า
พี่ภูมิทำไมพี่ภูมิแม่นจังอ่ะ
เฮ้ยโหโห
ก็ ก็ก็เขาโหดอ่ะ
แนะนำยืนตรงนี้เว้ยยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
อ๋อ
อะไรวะ
ไม่แม่นเลยมั้ย
อู้ยกระบาลแตกไอ้ที่
เอ๊ะใครทำพี่โพกูวะใครทำพี่โพกูวะอยู่ไหนวะ
ทำไมมีแต่ไก่อ่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ทำไมมีแต่ไก่อ่ะ กลางขึ้นมาแล้วโพเอ้ยแทนหลังอ่ะข้างหลังข้างหลัง ไม่ต้องละ
อุ้ยข้างหลังกูข้างหลังกูโอ้ยมีอยู่ฐานเราอะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โอ้โห
เทพตังนี่หว่า
ลืมดู
มีอยู่ข้างในฐานนะมีอยู่ข้างในฐานอะ
เต็มเต็มเลย
ยอมได้เว้ย
ข้างในฐานชั้นสามมั้ง
เอาวะ ฐานฐานเราเหรอ
เออ
อยู่อยู่
หา
เดี๋ยวไปดูให้
ข้างนอกวะ
ใครครับ โอ้ย ไม่แตกอ่ะ
เจอแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยคิวแรกกูมาแล้วเว้ย
คิวอะไร กูเก้าเก้าเก้าคิวแล้ว
โอ้ยข้างล่างสองตัวขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปสองตัวคิดคู่เลย
แอร์ตรงแอร์เหรอ สู้สู้อักไม่ได้หรอก
เออ กูเปิดของ
อ๋อไม่ทันได้ช่วยเลย
มีตัวนึงมีตัวนึง แทนแทนตัดเอ้ยข้างบนตัวนึง
ไม่ไหวแล้ว เปิดกล่องก่อน เปิดอัพหรือคิดดีวะ อัพดีกว่า
โหสนายยิง
เปิดอาร์กอะ เฮ้ยแทนข้างหลังข้างหลังเอเค
นะ
เอ้ยภูมิข้างหลัง ข้างชั้นชั้นดาดฟ้า
ข้างนอกเหรอ
เออ
อ้าวโพสวัสดี
นี่นี่เสียง
มันแอบอยู่ไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาอ๋อนึกว่าไข่ แอร์นี่เอง
เหี้ยชั้น
เสียงเท้าแอร์
มันมีแอบอยู่เมื่อกี้ยิงกูไปด้วย ของนู้นไม่ใช่อะไรยิงมา
นี่ไงข้างนอกเนี่ย ตั้งนานไม่เห็น
ตายยัง
เฮ้ย
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
กู้
ชอบไปดิมึง
เฮ้ยกูขอไอ้ข้างล่างอ่ะ
<laughs> ไปด่าเขาอีกมีมีก็ต้องใช้ดิ แม่จะมีปืนไว้ทำไมอ่ะมีไม่ใช้
อุ้ยเหี้ยมีดห้อง
ถามเราว่าไม่มีโอเค
จะตายแล้วจะตายแล้วเออเออ ตัวหนึ่งตัวเข้าไป
อักหล่อจุง
เฮ้ยลงไปก่อนเดี๋ยวกูเอ้ยภูมิภูมิฝ่าเฝ้าก่อนเดี๋ยวกูข้ามไป
โอเคโอเคเร็วเร็วเร็ว ขบวนเรียบร้อย
โอเค ตรงนี้จัดการเองเว้ย สี่ชั้นสี่ว่าง
ชั้นแทนข้างหลัง นั่นแหละ
เรียบร้อย
เรียบร้อยขึ้นมาละ
เฮ้ยโผล่โผล่ข้างหลัง
ตายเอ้ยข้างบนอักอักสองตัว
กูยิงข้างในอยู่
แอนแอนคิดคิดคิดเอออักข้างนอกอีกตัวหนึ่ง เยส มึงไปเอาอักมาจากไหนวะ
กูก็โหดว่ะ
สองตัวสองตัวขึ้นไปละ
โอ้ติดติด
สามสาม
เฮ้ยโหยิงไม่ตาย ชอบยิงเลยยิงแล้วตอนตัวปิวเนี่ย
หน้ากาก
โอ้ยกระสุนหมดแล้ว
เอาฟาร์มมันไม่ใช่ไหม
กูยิง ยิงกระสุนจะหมดอ่ะเหลือยี่สิบเอ็ดนัดอ่ะ
ฟาร์มมันไม่ใช่ไหมฟาร์มมันไหมฟาร์มมันฟาร์มมันไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวยี่สิบเอ็ดนัดกูก็ยิงหัวได้วะข้างล่าง โทษทีโทษทีที่แย่ง
เออ
เฮ้ยใครยิงอะ
โอ้โหแอร์
อะไร
เป็นไปได้ไงเนี่ยโดน เอ เค สอยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมีดฐานกู
มองไม่เห็นน่ะ
ฐานเราสไนตัวหนึ่งถือมีด
เข้าฐานนี่ก็ว่า
ข้างบนอ่ะสัตว์ฟ้า เออแอคแอคเคลียร์ลงล่างละข้างนอกอ่ะ
โอสาโถ โอหลัง ระเบิด
ตายครับระเบิด
โอ้ยแหลกแหลก
ข้างบนเหรอ
โอ้พี่กระสุนทอง
โอ้โหแม่งย่องเว้ย
ฐานมันฐานมันสามตัวเลย
ภูมิเดินขึ้นมาอยู่ตรงที่เดิมอ่ะดักอยู่ข้างหลัง
ฐานมัน ไอ้กล้องเหรอ
เจอ เอ เค ก็ไม่ไหวว่ะแอร์จริงๆแรงแรงเกิน
บอกมึงแล้ว
แทนแทนข้างหลัง ข้างนอกข้างนอกฐานมันอ่ะ
อีกสองตัว
เฮ้ยข้างหลังโอ้โหมาจากไหนวะ ดาดฟ้าเรา เก็บเรียบร้อย เออแบบนี้ดีว่ะแบ่งแบ่งเนี่ยอยู่ฐานมันสองคนอยู่ฐานเราสองคนน่ะ ยิงอยู่กับแอร์นี่แหละ
ไอ้ห่าไอ้สัตว์
เฮ้ยข้างหลังภูมิข้างหลังขึ้นมาข้างบนตัวหนึ่งอ่ะ
ข้างนอกข้างในข้างนอกเหรอ
ข้างข้างนอกข้างนอกอีกเออ
ก็สิบทองพี่ก็สิบทองฝั่งนู้น
Double kill.
เออ
ข้างบนข้างบน อะไร ข้างนอกข้างนอก
กูแล้ว
โอ้ยตก
ข้างนอกเต็มเลยเฮีย
กูเห็นข้างนอกตรงไหน ตรงนั้นแทนไม่ล่วงตกอื้อหือตก
เฮ้ยเฮ้ยทันทันแล้วทันแล้ว ชั้นสอง
ไปถามมันเลยก็ได้วะอุตส่าห์ตกมาแล้ว เอาไว้ให้
ลาก่อนเพื่อนยากแล้วเจอกัน
โอ้โหเกรียนยิบหาย
กระสุนหมดไปเว้ยแล้วเลือดเหลือแปด
ไอแอร์โอ้ย
เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
โก ฝั่งข้างบนชั้นดาดฟ้าของมันสองตัว
ดาดฟ้าเราหนึ่งตัว
ฟ้ามันสองตัวภูมิ
ดาดฟ้าเราสองง่ายเดี๋ยวกูขึ้นไปถึงละ
โอ้โห
เจอละ
มันจะอยู่ที่โหลเนี่ย
อุ้ย
ข้างนอกหนึ่ง
เซอร์ไพรส์ เบสเบสโอ้ยเฮีย
แทนแทน
เซอร์ไพรส์เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
ยิงยิงไม่ตายวะ แทนมาข้างบน ข้างบนข้างหลังข้างหลังเหมือนไม่ต้องละ
ไปไปแดกไป โอ้คิดขึ้นไปบนดาดเราสองตัว
ไปแล้วแหละ
แอร์อยู่ข้างล่างสองตัว
โหพี่ภูมิเรา
ลุยถัก
โหดจริงอะไรจริงนะฮะ ขอบ้างดี
โห สวยจริงเว้ย ไม่ล่วง
เอออุ้ยล่วงตาย
เกือบตาย เก้าตัวเก้าตัว
สถิติพุ่งเลยเว้ย
เจ๋ง โอ้โหหน้ากากกัน
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยแอร์แอร์โหดนี่ว่ะ
ไอพี่แอร์เราโหดว่ะ
ยี่สิบสองตายเก้า
ปืนปืนกูหมดแล้วไอ้เหี้ย
กูเอจีกัน
กูบู๊เลยเดี๋ยวกูเฝ้าถ่ายกับแอร์เอง
อ่ะ ให้บูตอนใกล้จบไหมนะ
เลยเพราะสี่ตัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยนั่นไง ล่วงล่วงชิบหายแล้ว อ่ะไม่ทัน
เย้กูได้คิวปิด
เฮ้ยตอนแรกจากที่โลมาขึ้นมาอยู่ที่สองเฉยเลย
โอ้
ยังโหดอะ